สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันในอีกหนึ่งคลิป ผมอันจากโชว์รูมรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ ใครที่กำลังสนใจในครึ่งปีหลังกับการออกรถครอบครัว 7 ที่นั่ง อีกหนึ่งรุ่นที่อย่าคลาดสายตา อีกหนึ่งรุ่นที่มองมันให้เยอะๆ กับอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้ในครึ่งปีหลังนี้ แน่นอนนะฮะ นั่นคือการอัปเดตตัวรถ 7 ที่นั่ง อีกคลิปหนึ่งที่สำคัญมากๆสำหรับการต้อนรับเดือนกรกฎาคม นั่นคือเจ้า Toyota Innova มีให้เลือกทั้งเบนซิน มีให้เลือกทั้งดีเซล เรามาดูกันในคลิปนี้ไปพร้อมๆกัน ก่อนอื่นขอเน้นย้ำก่อนนะฮะ ออกรถในเดือนกรกฎาคมนี้ เงินสดกลับบ้าน 5,000 น้ำมันเต็มถัง ขับฟรี 3 เดือน เข้าเงื่อนไขดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 มาเริ่มดูคันแรกกันเลยครับ สีเนี่ยจะเป็นอีกสีหนึ่งที่ได้รับความนิยมเยอะนะ สำหรับ Innova 2.8 ดีเซล ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวรถปี 2018 เป็นตัวท็อปสุด ซึ่งจะมีไฟหน้าเป็น Daytime Running Light ไฟลูกแก้วโปรเจคเตอร์แบบฮาโลเจนล้อแม็กอลลอยขอบ 17 ยาง Bridgestone ก็จะเป็นตัวยางปีใหม่ ภายในก็จะมีเป็นไฟ ambient light จอ touch screen กล้องมองหลัง แล้วก็ตัวเบาะเนี่ย มันจะเป็นตัวเบาะแยก 50 ต่อ 50 นี่คือสำหรับตัว V นั่นคือจะเป็นตัวท็อป อย่างสมมุติสนใจเป็นตัวสีนี้ ดูคลิปใน YouTube มานะฮะ จอง 300 พอ พร้อมจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านนะครับ สีนี้ไม่ชอบ สีนี้ไม่เอา สีขาวมี เป็นขาวมุก ไม่ใช่เป็นตัวขาว super white มันจะเป็นขาวออกขาวนวล ถ้าเกิดเป็นขาว super white มันจะเป็นขาวโอโม่หรือว่าเป็นตัวขาวสว่าง ตัวนี้ตัวท็อปหรือว่าตัวรองท็อปครับ แน่นอนนะฮะ ดูจากตัวกระจังหน้าก็น่าจะทราบกันดี หรือตัวโคมไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ ภาษีก็จะเป็นตัว 2567 เดือนมิยอปีหน้า คันนี้นะฮะ 799,000 บาท สำหรับตัวรถเนี่ย มันจะเป็นในระดับไทม์ไลน์ปีไล่เลี่ยกัน ไม่ได้แตกต่างอะไรกันเยอะมาก แต่ส่วนหนึ่งที่ต้องบอกตามตรงว่าอาจจะแตกต่างกันนั่นคือในเรื่องของตัวเลขไมล์หรือตัว mileage ไม่เยอะ ไม่แท้ไม่มีการกอไม่มีการกลับ ไม่มีการเขี่ยต้องออกที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้เท่านั้นนะฮะ ย้อนกลับมาดูสีบรอนซ์กันอีกคันหนึ่ง ตัวนี้คือตัว G นั่นคือจะเป็นตัวเริ่มต้น เบาะตอนที่ 2 จะเป็นตัวเบาะติดกันแบบ 60 ต่อ 40 ตัวนี้จะเป็นรถปี 2018 ราคา 759,000 บาท ไม่ว่าจะเป็นสีบรอนซ์คันแรก สีขาวคันที่ 2 หรือว่าสีบรอนซ์คันที่ 3 ทุกคันพร้อมมีเจ้าของทันทีฮะสำหรับในครึ่งปีหลังแบบนี้นะครับคราวนี้เนี่ยเอาสีแบบ dark ๆหายากกันสักนิดหนึ่ง สีดำฮะ พวกนี้คือจะเป็นในตระกูลดีเซลทั้งหมดนะครับ คันนี้เนี่ยจะเป็นตัวรถปี 2019 829,000 เป็นตัว V นั่นคือจะเป็นตัวท็อป เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีให้ด้วยนะฮะสำหรับตัวนี้เนี่ย Innova เนี่ยต้องยอมรับว่ามันเป็นตัวรถในอีกหนึ่ง MPV Full Size เกือบในระดับของ Luxury แต่มันจะเป็นรองๆกว่า Fortuner แต่ในเรื่องตัวราคาในเรื่องของตัวปี ในเรื่องตัวการใช้งานสำหรับอย่างเราทำงานปกติทั่วไปครับ รายได้อาจจะไม่ได้สูงมาก พวกนี้เหมาะสำหรับทุกครอบครัว หนุ่มสาวโรงงานพนักงานบริษัท อาชีพค้าขายแม่ค้าออนไลน์ ค่อนข้างที่จะเหมาะมากนะฮะอย่าลืมว่าสำหรับตัวรถพวกนี้สรีระมันยาว เพราะในการบรรทุกหรือว่านั่งเต็มในทุกตำแหน่งนั้นสบาย คราวนี้เรามาดูตัวเก่าที่ยังน่าใช้อยู่บ้าง นั่นคือตัวเครื่องยนต์เบนซินนะฮะ 2.0 ลิตรสำหรับตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าถึงจะเก่าแต่เก๋านะฮะ Innova เนี่ยเบนซินเนี่ยคันนี้ต้องขอบอกตามตรงว่าสภาพดีที่สุดในตลาดรถยนต์มือสองณตอนนี้รถไม่แค่ 90,000 โล ถามว่าน้อยไหมน้อยมากนะฮะและถามว่ารถเดิมไหมรถเดิมนะครับไม่มีการชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อผิดกฎหมาย และมีการรับประกันหลังการขายให้กับคุณลูกค้าทุกท่านในการซื้อรถกับที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้ด้วยสำหรับไม่ว่าจะเป็นดีเซล หรือว่าตัวเบนซิน เราก็จะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้กับทุกท่านใหม่ก่อนส่งมอบสำหรับตัวนี้ราคา 499,000 499,000 บาท ไม่ว่าจะเป็นตัวราคา 800,000 ไม่ว่าจะเป็นตัวราคา 700,000 หรือจะเป็นตัวราคา 400,000 มีเครดิตไม่มีเครดิตออกได้ครับ รับเป็นเงินสดหรือว่ารายได้ผ่านบัญชีธนาคารปกติทั่วไปออกได้ครับ ต้องขอเน้นย้ำเลยสำหรับ Innova ทุกคันที่เราได้ดูมาในคลิปนี้ ออกรถในเดือนกรกฎาคม เงินสดกลับบ้าน 5,000 ครับ น้ำมันเต็มถังครับ ขับฟรี 90 วันครับ และถ้าเกิดเข้าเงื่อนไขทำดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นได้ด้วยที่ 2.79 เพราะนั้นถ้าเกิดดูคลิปนี้แล้วสนใจ แอดไลน์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ หรือจะเป็นตัวเบอร์โทรศัพท์สายตรงติดต่อเข้ามาได้เลย ในแต่ละคันอาจมีการทำรีวิวแยกไว้แล้วเป็นที่เรียบร้อย ดูหลังจากจบคลิปนี้ได้ และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ